แล้วพ่อพี่น้องเมื่อวานนี้เจ็บท้อง หลังจากที่ปอกแล้วก็เอามาจักแบบนี้เนาะก็บ่ได้แกงดอกมื้อนี้สิต้มกิน พิษกระเพาะแต่เฮ็ดได้เนาะมันบ่มีแนวกินเลย แต่ก็อยากซื้อปลาทูแล้วมาไว้ปิ้ง แต่ช่วงนี้บ่มีเงิน เดี๋ยวสิไปเวียกก่อน มาต่อพ่อพี่น้องมาต่ออยู่ ไปวัดห้าง บนอ่ะเขาเนี้ยกระตุกเนี่ย ภาษาห้างภาษา อ่ะ
ลงล่างลงมาทางนี้แหละ
ตอนนั้น <laughs> เขาเรียกมาตอนนั้น
เอาไปก้มหาเห็ดดอนทางทางเห็ดห้องไปฮอดเวลาย่างส่วนย่างอะบุลงป่าไปไกลใจย่างก็ไปมาทางเก่าที่ว่าลิเก็บไปเก็บมาทางเก่าอ้าวแล้ว หลงเด้อว่าหลงเวลาก้ม
มาแล้วเขา เขาบอกว่าลงก็ลงไหนเขาบุ มันถึกเครื่องเขาลงติบ่
เออไม่เห็น ก็ย่างเอาไปเอามาให้สามลูกบนทางเก่า
ยังไปหาช่องดีๆจ้ะช่องนี้เทียนติ แล้วก็เติบได้ทางไหนนี่
ช่องบนเป็นแป้นอยู่
อือฮึ
เอาได้
เป็นยัง
เอาไม่ เอาจะมาเลย
อือฮึ
ผ่ามา
โอ้ย ตุกครับให้ผู้ขาไปก่อนตุกให้ผู้ขาไปก่อนตุก โอ้ โอ้ยตุก โอ้ยตุกตายแล้ว แบบมันมันซ่อนอยู่ในก็มีเนาะมันตัวอยู่ในก็มีเนาะมันเอายาก
ในก็ ขาใหม่
อืม
อ่อน
อืม อืม
ต้มแซ่บได้เลยมันขาว มันนอกขาว
นี่
บ่
เอารถนะ
อู้นี่นอนนี่แหละยาวบ่ดิ
เอาแล้วมันเป็นยังไง
ตัวนี้ยังเด็กตัวนี้เพิ่งกินเองนี่ เป็นวันสีฟ้า
สีฟ้า เอาตรงนี้ทางนี้เอาไงตรงนี้นี่ กันเอาเรื่องนี้นะ เดี๋ยวทางนี้เอาไง
อย่าว่าเอาไงแบบนี้พี่ถึง
โอ้ยลุดลุด
ได้บ่เลย
ได้ได้เสียงรุดอ่ะ
มักเสียมค่ะ มักเสียมใครในอัน เขาทากาโก้เนาะ
เอ้าคนละหน่อได้ หน่อสีฟ้า
นานค่ะหมุนลง หมุนถอดลงถลุม หมุน
มันตื้อๆที่ไรกว่า
มันคามันนั่นนี่ก็ไม่เด้
ความพยายามอย่างที่ไหน
เห็นบ่ซูซี่แห้ง <laughs> ก็ซูซี่จังอยากอยากได้อยู่
ข้าวไปเอามาเนาะ
อ่าได้มันบ่เจ้า มันหนีบยังวะ ผ่าบ่ผ่ามาค่ะผ่ามายังเขาสิบ่ ตามันนั่น ดึงเขาลงเออเออดิ เอาเอา เอาคนจิ
มันจะเบิด
เอาคนจิได้แต่ก็ทำไมเลย
เพื่อที่ได้เนาะ เมื่อเขาง่ายเด้อพ่อพี่น้อง
น้ำมันก็มีพร้อม
เออ
มันเคาะมันดึงแงวดึงคางเนี่ย สามสิได้เป็นไงมันมีคนดูดดึงเอง นาน นานบ่ได้ช่ำ นี่
นี่เอา
นี่ ได้สองทอนพี่น้องเลย
อย่างอันหนึ่งเลยแกไปอ๋อ
ค่ะ ได้
แกตัว
ได้กี่คืน
หักเลย โอ้ เนาะแดงๆเลย
ได้ยินเสียงปลามก็บินผุบๆเลย
โอ้โห โอ้โห ตกบอกแน่ก็ ให้ก่อนอย่างนี้ก็ แทงอย่างนี้ก็เลย จึงยังหยะหยะ หยะโอ้โห งัดทั้งงัดนะแบบนี้ฮะ จับที่งัด
ใครดอกมันมีหน่อไม้ ให้งัด
น้องงามๆให้คอยเด้อน้องกีฬาจะไปลง
น้องงามๆให้ข่อยติ
เออ เอา โอ้เกือบจะขาด คนชับนี่เกือบขาดใจ
สับได้โนหนึ่งกระจักมันบ่ได้เผาเลย
โอ้เสียงกับอีต้นได้พอไม่ได้พอ เอาอีกนอนหนึ่ง มีแต่นอนยังไงนอนยังไง
ดำเสียมก็มีสองส่วนพี่น้องเอ้ย
เห็นคนอยู่บ่เลย
โอ้ยบ่เห็นได้เนาะ
เต็มเต็มเลยบ่
เต็มหน้า
โอ้ยอย่ามองเลยเขาเต็มหน้าจออะไรกันเนาะเดี๋ยวเอฟซีที่ตกใจ
มันมีสาเหตุพึ่งอยู่นี่
อือ รู้จักอยู่ตีทุกคนเนี่ย
สรุปแล้วถ่ายให้อันให้เบิ่งแต่คนนี่บ่วะ
โอ้โหโอ้โห เยี่ยมกระถางแต่ชีวิตอย่างเดียวเลย อาจจะตายเขายกให้แม่น้องโชคเลย บัง โอ้โห ขี้แตกก็ไม่ ดีตอนแตกพอ
สรุปแล้ว
เลื่อนทำไม
สรุปแล้วผู้ซับน้องใหม่ใจสิขาดก่อนแล้ว เสียมหัวติ้ม มันหลอนมัน
เจ้าก็บอกเชียร์จ้ะ
เสียมข่อยหักเลย หักครึ่ง
หาไม่หลายคน
หักทำไมหลายผล เสียมมันเล็กกะหักหักหักในมันบนหมากมันได้
คุ้มอยู่บ่ได้ไป
บ่คุ้มซ้ำ บ่ได้ฮอดเงินไปซื้อเสียมคือซ้ำเออยังแต่ละอย่างยังบ่ได้ยังเลยบัดนี้ฮะ
เกิดขาดคุ้มบ่ได้ไป
อย่างน้อยก็ปานนี้เห็นเห็ดปวกหมู่หนึงซะ
โอ้ย เจ้าหน้าที่เอาได้ไหม
บ่เอามัน
โอ้ บ่ได้เด้
บ่มันหนีไปได้สิไหน
โอ้มาเห็นนี่เป็นรถจ้ะฮะ
<laughs> ไปรู้ไปรู้ได้ เอาบ่ได้ก็บ่เอาเฮ้ยว่าได้ได้สินะ
โอ้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ก็สิเอา
เมื่อไป
นั่นเห็นบ่
บ่ได้บ่ได้ยอมดิฟันอะไรมันจะเน่าเลย โอ้ยเขาพาคอมาปนี้ได้เลยนะตุ๊กนะ
บ๊ายบาย
ยังอยู่บ่
สิปุดสิปุดบนตาบนมันเน้นทางเขาทางเขาบ่ได้นั่นนะ ว่าแต่ยังไม่ก็ยังบ่ยังว่ะ
เจ็บดิ เอา เอาออกแล้วก็ยังออกยากอยู่เลยเนี่ย คุณได้แต่ก็ยังออกยากแล้วเนี่ย
มันตก มันตกเข้าไปในบ่
อืม โอ้ เปิดที่ได้เนาะ เอา
นี่
ฮะ ฮะ บัดนี้
บาทนี้ บาทยังไงบาทบาทน้องไม้ใหญ่ผม สองนอ
เอาเอาเอา
โหนน้องเอ้ยสองนอบักใหญ่ผู้ ซูซี่ดิ
ลงกันยังหาทางขอเลย โอ้ต้องยิงต่อปะ
วงหานดาดมาจัง
โอ้ยเต้น
ใช่
ให้ดิ
เออ
โอ้ยเต้นต่อค่ะ โอ้
โอ้โหยังตอด แต้นตอดแล้วแต้นตอดแล้ว
ฟ้าจะพอนบินอยู่นี่โอ้ยเจ็บดิ
ป้อแดกอยู่คือตึกขึงแล้วเทิงกู
นก ข้าอาจจะส่งมันหนา เต้นสด
นั่น
ว่ายางไปอีกกระถืออีกแล้วเนี่ยเอ้าน้ำมันพุ่งมา
นี่เห็นบ่
แปลเองเลย
แต่ตอดเห็นบ่
ก็ถือต่อกัน
จับ
เอ้ย
แน่ อะไรบ่นะ
เวียนไปทางพุ่นเลยป้ายังสองหน่อไปเลยพอไปเลย
เนี่ยเขาแห้งสลัด
เออเดี๋ยวตุกเอาจังไหนก็ได้ตุกเงิน
มันบ่ได้บ่กงโกะจังซี่บ่โอ้ทางในพุ่นมาเนี่ย
บักรายหน่อหนึ่ง
ว่าตัวสูงพุ่นเอาทางนั้นก็ได้ครับตัวสูงอ่ะ เอาทางนั้น มีกบไม่มีแน่เกาะ
โอ้ยถึกต่อเลยพอไหม
แต่ตัด ไม่ตัดแตน
จะต่ออีปี เห็นบ่เมื่อมันยังถึงเต้นต่อเลย
เห็นบ่ อยากเล่นใครไม่เล่นเล่นกับแตน อยากไม่ว่า
เนี่ยพอยัง ปั๊บเขาลงมากินนี่ ไปก่อนจะมาที่มาต่อตา
อย่างน้อยมันก็บอกเอาตานี่
โอ้
นี่นี่นี่เห็ดปวกนี่เห็ดปวกนี่
ดอกเดียวนะ
อ้าว ดอกเรียกว่าเห็ดปวกมาได้นะ
ป้าจ้ะ ขึ้นไล่อีกคน อ๋อนี่ตุ๊กนี่ให้ปวกโอ้
เห็ดปวกไอ้ว่ามันดอกเรียกมันก็เห็นมันก็ ได้บางอย่าง
นี่ถึงแต่ต่อยังไม่พอถึงเก็บปวกอีก พอไม่ได้ เออ ก็ยังมีอยู่มีดีอยู่ในนึง <laughs> เอามีดมาที่มาไหม เอาเอาไม้ใส่ถุงไว้
เหยียบ
เอาออกมาแล้วเหรอ
ฮะ
เมื่อน่ะไปนั่งร้ายแม่ ตก เมื่อน่ะไปนั่งร้ายแม่
โอ้ปล่อยมาจอดในมือแขนไทยมือเต้นเต้นลานจับมือให้กับว่า ปวดมือแขนเราเลยนะ
เธอได้บอกเธอมาหาเห็ดยังไม่บอกแล้ว เดี๋ยวว่ามาหาเห็ดอ่ะ ฮะ
ไม่ บอกว่าให้เรา
เสียงยังวะ
น้ำน้ำน้ำล้น
นึกว่าเสียงฝน
น้ำล้นอ่าง
เออโรงเรียนเนาะ เออเดี๋ยวแมงชอบ ดิ
พูดไปถามมา
เนี่ยอยากใกล้ๆนะ
ถามเรื่องพูดมาสั่งไง
ตี มาถือสอยเดี๋ยวเดี๋ยว นี่เสียมหันดิ
เอ้า
เรือมันอยู่ในผัดบอก
มึงได้กูเอานะ
เนี่ยหักเอาตัวนี้
มามาเด็ดได้คืนทั้งหนาคือมันแน่เลย
ไป
อ้าวทิศเนื้อหน่อยนะนี่นี่นี่
ไป
ได้ดูจะคืน
เออ
บอกให้แน่เบิ้งหน่อย
บอกเขาเนี่ยหาทางเขายันเขายันเลย
เด็กเนี่ย
ฮะเออก็ยังบอกกันเลย
เอาข้าง
ทางนั้น ตี คนละย่านเลยนะถือเมื่อกี้
นี่เอาไงได้นี่นี่ชัดเปลือกเลย
เอาไหมเอา
มาเบิ้ง
ฟังเบิ้งสับเอือกหลบเลย ตั้งเลยนะ
มาตก บรินักที่ใช่นักมาใหม่
นักให้ตัวเคย <laughs> ดอกเดียว
ได้หลายเนาะ โอ้ยเสียหมด น่ะ
เออ
สักอ้วน เลย เรียบร้อยเอาไป
เอาไปทำไมชมเนาะ อะไรบ่ เบิ่งโอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้โอ้ตะเต็มถุงยางเสียมบ่เป็นใจเลยขนาดฉันเสียมเป็นใจสิทำไง
เดี๋ยวถุงยาง
เรือถุงยางบอกเขาเสียมเป็นใจค่ะ อีกหน่อหนึ่งเนี่ยอะไรประตู ตาเราพาเสียกินกินหมด
ไป
เธอสอยบ่ นะ คอยหิวกระตาได้มั้ยเอาเสียมนั่นนะ ถึงเสียมขี้ไล่ก็มีดวงเดียวนี่
มันยังมี
เออเดี๋ยวตุ๊กนี่ดิ ขอทางนี้เลยเหรอ
โอ้ยเด็กเลยตั้งนี้
บ่เอา
เอานี่ เน็บนี่นี่
เจ้าเกิบ พอไหมน้องกระสุ โอ้ยยังเป็นซาทีเดียว
ลำบากอะไรเนาะ
เน็บเกิบ เพื่อที่ได้เนาะ โอ้ยเอาไปขายอันซื้อเกิบซะไป
มีบ่ผู้ซื้อเนาะ
ฮะ มีบ่เลยผู้ซื้อ เอาเนี่ยนี่ที่นี่
มีผู้ซื้ออยู่บ่เนาะ
นี่พอเนาะ มันมีเขาก็ให้เขาแล้วนะ
ไปขายแม่ว่าซื้อเกิบ
เราไปอีกแล้ว มาน้ำลูกแล้วสิขายแล้วเสียเงินไปขายเครื่องนะ
มัน
แล้วไปหลอกขายเครื่องนะ
โอ้เรามีเครื่องไปขาย
ไปเอาในตลาดนัดเมื่อวานนี้
เออ
ถ้ามีเงินลงทุนไปหลอกขายได้อยู่แล้วค่ะ
เอออะไรเราเคยขาย ไปทางไหนกัน ตลาดนัดตลาดนัดพวกนี้ ตลาดพวกนี้อืม
โอ้
ถูกนั่งสูงสงบพี่น้องเอ้ย
โอ้มันงามเต็มอยู่
นี่หน่อไม้
คันคัน
โทน
โอ้ยมันงามกัดมันงามกัด
โอ้นั่งสูงสงับอยู่
ยังชุ่มจัง แป้งกระตอด
พอแล้วถ้าอย่าเอาลายได้มันนักขาถือ
โอ้ยเอามาเพิ่นเอาเอานะ ไปเห็ดน้ำมันสม กินบอลในการหาผู้อื่นน้ำ คนกินหลายอยู่ โอ้โห ดีนะมันเสียมาก
เมื่อได้เสียมเดียว
เทียมอีหลานี่แหละเทียมอีหลาพ่อพี่น้อง
สไตล์คือมันเลยนี่
นี่แหละเทียมอีหลาคือคนกลาง เอ้า ที่บางที่กับทำมันเอายากนั่นหนึ่งเสียลมณ์พ่อพี่น้อง คลิปนี้เงาไปสามสิบเมตรเลย เขาบอกแล้วกันมาหาเห็ดแล้วก็ได้เห็ดพวกเออ กันมาเห็ดได้ไหม
กินเข้าไปยัง
เสียงก็จะกด บ้าเกือบ เขาก็บอกตัวไงคือบอกมีมาแม่โถ
ไม่ นั่น นั่นในไหนก็เอาบัดนี้
บอกว่ามันตันตัวนี้
หนังคือมือแก้มไง
เอาไปได้เด้เขาบอก
ป้าได้หาบเมื่อบ่ได้นี่
คอยที่ก็ตาหา
ได้หาบได้ใส่สองสองยางกับสองถุงถุงสิบโลพู กระตาอีกบัดนี้ป้าเถอะหาบเลย
หาเพชรจังเนาะ
เออ หาเพชรกันยังว่าเนาะหาบมาใหม่
เอากับใครกระยานั้นหาหน่อยกันเนาะ
บ่ลุบดอกเนาะอย่างน้อยก็บ่จุบขาเกิบดอก <laughs> สิไปหาเก็บเกิบมันจะได้มาใส่บัดนี้ <laughs> มันเรือมันสั่นไปเกิบผู้เดียวดิ ไปหาเราเก็บเกิบเก่ามันจะได้มาใส่
เอา ใครก็บริจาคเกิดให้โชคเด้อ
เออ สิได้ไปหาเก็บเกิบใส่แล้วนี่ก็ยังสี่สามสี่หน่อผู้ถึงเงียบอยู่ บอกว่าหาบได้ได้เบิ่งแน่ สองรับสูบสาบอยู่
เออเอาไปให้เขาดอกเทียนเขาสิกินบ่เนาะ
โอ้ยน้ำไผ่บ้านเขากินแล้ว
โอ้เอาไปได้เลย
เอ้าอันนี้เลยเขากินไม่เป็นไรเดี๋ยวมาจากไผ่เออ
เอาไปน้ำไม่ชมเลย
เดี๋ยวมาจากไผ่ทำไมวะโอ้ย ลาเออชุบเวลาเห็ดที่เจ้าบ่
เมียเราเด้
โอ้
จะมีเมียเนาะบอกแล้วมี
เมียกับเขากับเปียกเขา
คันเห็นเลยมันชักมวนพอไหม เขาทำยากแล้วมันเมื่อยแล้วก็อยากให้ ดึกถิ่มพ่อเสียง จบไป ไม่อยากต่อได้เห็นได้อยากซัก
<laughs> อย่างก็ถึงก็ไปให้ไรก็ได้บอกใครว่า
มีแต่อย่างเมื่อไหร่
ยังไรก็ได้ก็ทำไมเนี่ย
เอาไปเลย อ่ะ
เสียงไปเฮีย
รุดมัด เออ
หมูค่ะก็ทำไมเลยพี่น้อง
โอ้โห
<laughs>
ตัดไป
นั่น
พอแล้ว
นั่นคือว่าเอาสองสำนอค่ะนางคุมใครไหม
ตาหน่อย ฮะเห็นแบบมันน้อย
โอ้น่าจะเห็น
นั่นเห็นบอกมาดิ
มันขาวได้
หางกระแตกเลยมาดิ
หนอขาวมันแน่
เอาเอาเอาไป
เอ้าอันนี้เดี๋ยวขุดลงไปค่ะ
เอาเลยไหม โอ้ยกระคุดเองนะแม่ เหนื่อยดิ
ไปค่ะพาที่ไปดูไหม
ปอ
ตัวมันเสียบไปเอาเพราะตัวมันเหี่ยวไปจากใบมัน
เอาไปเห็ดนำมาชม
อืมตรงนี้ นี่ เห็นหมดนี่น่ะ
เห็นแล้ว แต่มันเหนื่อย
บ่ได้ปลายมัน ได้ลายจังหวะได้ปลายจัง
เออ
เสียงตาเลยห่าน
ขาดแล้ว
โอ้ยสิได้เด้ว่ะ
เอาสับแล้วนะไหม เอาลงเสียเลย
ลงเสียเลย นี่
อ๋อหมด
โอ้ยว่าสิว่าเพิ่นเอาเจือ
เอา โอ้ยน้อยว่าเพื่อนเขาบอกว่าความร้ายนี่ร้ายแท้
ก้อน
สะอ้อนแท้
ก้อนหนึ่งครับ
อ่ะพ่อแห้งเบิ่งแห้งร้ายเนาะ
มาบริหารเลย
ฮะ มาเด้อ
ออกไปก่อนทุกอย่างมาสิใส่ถุง
อ๋อต้องมันงามกัด โอ้โอ้ทำที่หาบเลยนะมึงนี่ ดอกเฮ็ดกับดอกเดียว โอเคนะเพื่อนพี่น้อง จบคลิปแล้วมันเงาแห้งเลย สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีแมงชอบ
สบายดี
แห้งเห็นแห้งอยากได้หลาย เดี๋ยวสิเบิ่งแมงชอบไปที่เอาเมื่อได้เลย อย่าทิ่มเสียงข่อยกันแล้วกัน
เสียดายอยู่เนาะเสียง
ปอตัดออกไปยังตุกนะ
ตัดแล้วตัด
ไม่เสียดายเลยเสียงตัวเดียวเนาะ
ตัดใส่ถุงยางไว้
เขาพอให้เป็นหมู่เขาพอให้ดอกเดียว ตุก จับสองอันเข้ากันเลย ก็ถุงยางสีขาดบ่เนาะ สิขี่รถบุ๊กเขามาหัดแม่น้องชอบบ่เนาะ สองอันเลย ก็กับกระตายหนึ่งอีกนะบัดนี้
โหด
โอ้ ปลาตัว
หาบ ลงขึ้นหาบ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีเด้อมาทุกคน